สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเมย์มาชวนทำกุ้งสดกันค่ะเห็นไหมกุ้งสดเนื้อเด้งๆเลยนะ ตำพริกแห้งนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม วิธีทำง่ายๆมากๆเลยค่ะ เราไปแซ่บๆพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์มาชวนทำ ตำพริกแห้งกุ้งสดกันนะคะ เริ่มจากใส่พริกแห้งไปสักกำหนึ่งเนาะ ใส่มะเขือเทศนะคะ เอ็นก็จะใส่มะนาวนะคะ รสชาตินี้แล้วแต่เราชอบนะคะคุณผู้ชม เมย์จะตำให้น้ำมะเขือเทศออกนิดนึงก่อน ส่วนใครที่ไม่ชอบให้มะเขือเทศเละนะคะ ก็ ค่อยๆตำ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ผงนัว ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรานะจ๊ะ เขย่าปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่น้ำปลา สีสันน่ากินไหมคะ ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ ครกมันลื่นเนาะต้องมีอุปกรณ์ช่วยจับ ลูกชายจะกินนะคะเผ็ดๆเลยต้องมาช่วยกันจับค่ะ เป็นเมนูที่เราทำกินในครัวเรือนได้นะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยได้แต่เราต้องการเลย หนึ่งกำใหญ่ พริกหนึ่งกำใหญ่ๆเนาะ ทีนี้เราก็จะมาชิมก่อน กุ้งค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเพราะกุ้งมันดูดซับน้ำส้มตำเข้าไปแล้วนะคะ เราจะมาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลย แดงๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะดูกันใกล้ๆนะคะตำกุ้งสดของแม่เอ๋ ใส่หอมผักชีไปนิดหน่อยนะเพื่อความหอม อร่อย นี่ค่ะ น่ากินไหมคะคุณผู้ชมตำกุ้งสดนะคะตำมะละกอพริกแห้งเนาะ ใส่ กุ้งสดนะ ลองทำดูนะคะเนี่ยง่ายๆเลยเนาะถ้าชอบคลิปของพวกเรา เมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ